ก็ต้องขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง DRAGOZKG อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสอน การตั้งค่าในตัวเกมนะครับ เล่นยังไงให้มันไม่กระตุก เล่นให้ลื่นแล้วก็เล่นเก่งขึ้นนะครับ คือทำตามผมนี่ผมว่าเลยว่าต้องเล่นเก่งขึ้นเล่นลื่นขึ้นแน่นอน ก็โอเคนะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาถ่ายทีหลังนะ มันก็เลย เหมือนแบบ มีสงครามมาแล้วอะไรเงี้ย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลย ปิ้ว กดเข้าไปรูปเฟืองนะครับ ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนทั่วไปอันแรกก่อนนะ เค้าโครงคืออะไร เค้าโครงนะครับ คือลายเส้นของตัวฮีโร่เรา ลายเส้นของทุกๆอย่างเลยครับ ไม่ก็ตัวฮีโร่เรานี่แหละครับสักอย่าง ถ้าเราปิดไปเห็นไหมครับ ปิดไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ลายเส้นมันจะไม่มีนะ ในตัวเราเห็นไหมครับ แต่พอเราเปิดปุ๊บ ดูนะครับ เห็นไหมครับ มีลายเส้นขึ้นมาแล้ว มันจะสวยขึ้นนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ว่าจะเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ แต่ผมเปิดนะ แต่ปิดก็ได้ FPS นะครับ ก็คือทำให้เราเล่นเกมไหลลื่นได้นะครับ แต่
I will finish
ทำให้เราเล่นเกมไหลลื่นนั่นแหละ แต่มันจะแค่เสียแบต แล้วก็ทำให้เครื่อง ถ้าใครเครื่องไม่ดีจริงๆ ก็จะแหลกนะครับ ก็เปิดได้ปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนเลยครับ ต่อไปก็เอฟเฟกต์หมอกนะครับ เอฟเฟกต์หมอกก็แนะนำให้เปิดไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่าระยะในการมองเห็นของเราประมาณไหนนะครับ ผมแนะนำให้เปิดนะครับ ส่วนมุมกล้องเนี่ย แนะนำให้เปิดเป็นไกลนะครับ เป็นใกล้เนี่ย มันเหมือนจะทำให้เราแบบ มองเห็นพุ่มตรงไกลๆไม่ได้นะครับ ที่เห็นแค่พุ่มใกล้ คือมันเสียเปรียบนะครับ แนะนำให้เปิดไกลไว้นะครับ ต่อไปเป็นมาดูตรง พวกมุมกล้องกันนะครับ ก็ การหมุนกล้องเนี่ย หมุนกล้องก็คือผมเอาเป็นการสไลด์นะครับ คือสไลด์อย่างนี้ เวลาใช้นิ้วผมสไลด์นะครับ เห็นไหมสไลด์ปุ๊บ สไลด์ดู แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น จอยสติ๊กก็ใช้จอยนะครับ ก็ปิดก็ปิดได้นะครับ แล้วแต่ผมแนะนำให้เป็นสไลด์ดีกว่านะครับ เพราะจะได้เลื่อนดู map ดูอะไรก็ได้นะครับ เวลาเพื่อน fight กัน ต่อไปความไวมุมกล้องนะ ก็ ความไวในการเคลื่อนที่ของมุมกล้องครับ แบบว่าไวแค่ไหนประมาณไหน ก็แล้วแต่คนเลยนะครับ แต่ผมว่าแนะนำให้ปรับเกินครึ่งมานะครับ แนะนำอย่าปรับต่ำกว่าครึ่งนะครับ ต่อไปการปรับแสงผมปรับแบบมืดนะ ก็เห็นไหมครับ ผมจะมืดๆหน่อยๆ เห็นปะ ผมชอบนะ เหมือนแบบสมจริงดี แล้วก็ถ้าจะปรับเป็นแนะนำที่เขาแนะนำก็มันก็ปกตินะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ถ้าปรับสว่างมันก็จะสว่างขึ้นเลยนะครับ ดู เห็นไหมครับ จะสว่างเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ก็เสร็จแล้วนะอันนี้คือการตั้งค่าทั่วไปในตัวเกมนะต่อไปก็ เป็นการควบคุมนะครับในตัวเกม ก็ อันแรกนะครับ วิธีการล็อกเป้าหมายก็โหมด auto lock ก็คือ เวลาเราตีปุ๊บเห็นปะ มันล็อกให้เราแต่ถ้าเราเปิดเลือกเป้าหมายปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีสองข้างล่างเห็นไหมครับ มีตี creep กับตีคน ถ้าผมกดตรงตีคนเนี่ยครับ เนี่ยกดปุ๊บ เห็นไหมครับ กดปุ๊บมันจะล็อกตัวคนเลย แล้วเราก็จะตีแต่ตัวคน เราจะไม่ตี creep เลยนะครับ ถ้าเรากดตรงตี creep นะ เดี๋ยวผมรอ creep มาให้ดู โอเคนะครับ ตอนนี้ creep lane ก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดตรงตี creep ด้านล่างให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะล็อก creep แล้วเห็นปะเห็นปะเนี่ยผมกดเนี่ย เห็นปะล็อก creep เห็นไหมครับ มันก็จะล็อก creep อย่างเดียวเวลาเราตีปุ๊บเห็นไหมครับนั่นก็จะตีแต่ creep นะครับ มันไม่ตีตัวคนนะครับ แต่ถ้าเรากดตรงคนเนี่ย เห็นปะมันล็อกคนละ มันไม่ล็อก creep ก็จะตีแต่คน โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็นตั้งค่า โจมตี คือถ้าปรับเลือกเป้าหมายนะครับ มันจะเลือกไอ้ตรงตั้งค่าโหมดโจมตีไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าให้แนะนำให้เลือกโหมด auto lock ค่าเริ่มต้นนะครับ เพื่อจะได้เลือกนี้นะครับ เลือกโจมตี creep และป้อมนะครับ แนะนำเลยอันนี้ควรออกเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเราจะได้เลือกได้ว่า เราจะตีป้อม เนี่ยเราจะตีป้อม หรือเราจะตี creep มันเลือกได้นะครับ แต่ถ้าเราเอาเป็นไอ้นั้นนะครับ ที่มันมีแต่คนคนกับ creep มันเราจะไม่ตีป้อมได้เลยนะครับ เราตีป้อมไม่ได้เลย มันก็จะตี creep กับคนจนกว่าจะตายถึงจะตีป้อมได้นะครับ ต่อไปก็ เป็นเล็งเป้าหมายนะครับ เปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดก็จะเป็น ฝั่งแนะนำนะครับ คือ สำหรับพวกตัวที่เราอยากทำให้มันเกิดนะครับ ในเกมนั้นแนะนำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ skill ใส่สำหรับตัวที่มี HP ต่ำสุดนะครับ ต่อไปจำนวน HP สุดก็ HP เยอะสุด ใกล้ที่สุดก็อยู่ใกล้สุดนะครับ ก็จะตีตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดของเรา ก็เป็นตั้งค่า skill วงล้อ skill กับเล็งอัตโนมัติ วงล้อ skill มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นปะวงล้อ skill เป็นอย่างนี้ มันก็จะแบบ เล็งให้เราอย่างนี้ ต่อไปถ้าเป็น เล็งอัตโนมัติ เล็งอัตโนมัติ มันก็จะเล็งให้เราเลยนะครับ คือแบบเรากดไปปุ๊บมันก็จะเล็งให้เราเลย คือเราไม่ต้องลากเลย มันจะเล็งให้เราเลยเห็นไหมครับ มันก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่คนนะครับ ก็ แต่สำหรับผมผมว่าวงล้อ skill ดีกว่านะ ต่อไปล็อกเป้าหมายจากรูปฮีโร่ก็ ไม่แสดงรูปฮีโร่ มันก็จะไม่มีแสดงอะไรนะครับ แบบเวลาเราเห็นฮีโร่เงี้ย แต่เวลาเห็นนะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะ เห็นไหมครับ มันแสดงรูปแรดขึ้นมาแล้วว่าแรดกำลังอยู่ตรงนี้ แล้วเราสามารถกดเลือกเป้าหมายได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ผมว่ามันดีนะครับ เป็นข้อดีเลย เราจะได้รู้ด้วยว่าศัตรูฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรมาบ้าง ไปวิธียกเลิก skill นะครับ ก็ลากไปยังจุดที่กำหนด ก็เนี่ยลากไปตรงที่กากบาทนะครับ ก็นี่ก็ปกติเลยนะ ต่อไปก็ ลากออกจากปุ่ม skill ก็เช่นเราไม่ใช้แล้วเราก็ลากออกจากปุ่ม skill เลย แบบลากจะไม่ใช้อ่ะคือไม่มีกากบาทให้เรานะครับ คือเราลากไปสุดเลยนะครับ มันก็จะไม่ปล่อยให้เรา โอเคนะครับ ก็ต่อไปก็วิธีแตะสัญญาณก็แตะเพื่อส่งลากเพื่อวาง แตะเพื่อส่งก็ แตะนะครับ ก็แตะเนี่ยก็ส่งแล้ว ต่อไปลากและวางก็ต้องกดด้านขวานะครับ ถ้าจะลากและวางด้านขวาเอ้ย นี่นะครับ ก็เลื่อนได้เนี่ยให้ตี dark นี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ต่อไปก็โจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่ ก็แนะนำ ให้เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ คือเวลา ฝั่งตรงข้ามจะหนีเราเราก็จะเดินตีตามนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ นี่นะครับ เราก็จะเดินตามเห็นไหมครับ เราก็จะเดินตามเพื่อตีเขานะครับ แต่แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะเปิดหรือปิดนะครับ แต่ ผมว่าปิดก็ดีนะครับ เปิดก็ได้ แต่ผมอยากเอาเปิดอะเพราะว่า มันจะได้เดินตามเขาได้นะครับ แต่ ปิดก็ได้ผมแนะนำให้ปิดดีกว่าครับ ต่อไปตำแหน่งที่ใช้ skill นะครับ ก็ตำแหน่งที่กำหนดตำแหน่ง ที่นิ้วก็ น่าจะเป็นตำแหน่งการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่ของเราเนี่ยเห็นปะมาอยู่ในกำหนดนะครับ ที่ผมใช้เนี่ย ตำแหน่งที่กำหนดต่อไปตำแหน่งนิ้ว เราจะเลื่อนไปตรงไหน เช่นเราจะเลื่อนไปตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะอยู่กว้างขึ้นเห็นปะ ผมจะเลื่อนไปทางไหนมันก็จะกว้างขึ้นเห็นไหมครับ มันจะไม่อยู่กับที่อะครับ เวลาเราเคลื่อนที่ไอ้ปุ่มเคลื่อนที่นะครับ โอเค ต่อไปก็ มุมกล้องติดตามขณะลาก skill อันนี้แนะนำเลยนะครับ ใครที่เล่น main พวกแบบ mage นะครับ สมมติว่าจะเป็น mage แบบใช้ skill ไกลๆนะครับ ถ้ามุมไม่ติดตามมันก็จะ เคลื่อนได้ประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเราเอาเป็น มุมกล้องติดตามนะครับ เวลาเนี่ยเราใช้ skill เนี่ยครับเห็นไหมครับ เวลาเราแบบทางเนี้ยเราไม่เห็นเห็นไหมครับ มันจะเลื่อนให้ได้ ผมว่ามันถือว่าเป็นข้อดีมากเลยครับ เวลาผมเล่นแรดอะไรอย่างเงี้ยผมใช้ตลอดเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะ มุมที่เราไม่เห็นพวกนาคอสก็ใช้ได้นะครับ พวกอะไรที่ เป็น skill ไกลๆอะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยด้านหลังเรามองไม่เห็นแล้วก็เราสามารถเลื่อนไปได้ โอเคนะครับ ถือว่าดีเลยผมแนะนำให้เปิดไว้ก็ได้นะครับ ไปเป็นปุ่มบังคับทิศทางนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ คือแต่ผมว่า ผมปรับตั้งแต่ไม่ติดตามตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับ ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะ ก็ปรับไม่ติดตามดีกว่านะครับ ปรับตามผมได้นะ เพราะว่า มันไม่ได้มีข้อเสียอะไร ผมปรับให้มันเข้ากับตัวเกมมากที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไร เดี๋ยวจะมาสอนอีกนะครับ แต่ซาต้าเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะมาสอนเร็วๆนี้ สอนซาต้าในการบินนะครับ จะถึง100 sub แล้วนะ ช่วยกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์กันได้เลยนะ ผมคิดน่าจะสอนซาต้าในการบินนะครับ แต่ผมจะมาสอนนะครับ ขอบคุณครับ